ค่ะ นี่คือเครื่อง Inkjet ที่มีขนาด 3.8 เมตร ซึ่งมีหัวพิมพ์มีทั้งหมด 4 สี สีดำ สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน ในการพิมพ์นะคะ ก็จะมีแกลลอนทั้งหมด 4 สีค่ะ เอาไว้ให้หัวพิมพ์ดูดขึ้นไปในการใช้ในการพิมพ์ค่ะ นี่คือไม้บรรทัดของเครื่องพิมพ์นะคะ เอาไว้ตั้งค่าในการพิมพ์งาน ลูกกลิ้งเอาไว้ทับไวนิลค่ะ ให้ติดกับตัวเครื่องพิมพ์ นี่คือคอมพิวเตอร์ในการสั่งการในการพิมพ์ค่ะ ด้านหลังของไวนิลค่ะ เอาไว้วางม้วนของไวนิลค่ะ การพิมพ์ของไวนิลค่ะ เราก็จะเลือกขนาดของไวนิลให้เหมาะสมกับชิ้นงาน ซึ่งในการพิมพ์นะคะ ก็จะมีเลือกไวนิล ไวนิลสามารถพิมพ์ได้2ด้าน ด้านหยาบและด้านมันค่ะ เขาจะนิยมพิมพ์ในด้านมันค่ะ ด้านหยาบไม่นิยมพิมพ์เพราะว่าสีมันไม่สวยค่ะ นี่คือการโยกคันโยกลูกกลิ้งค่ะ ให้ทับไวนิลให้ติดกับตัวเครื่องค่ะ นี่คือการสั่งงานของโปรแกรมค่ะ ในการพิมพ์ การพิมพ์ของเครื่องเป็นการพิมพ์4ครั้งค่ะ ยิ่งซ้ำมากก็ยิ่งเข้มมาก ในการพิมพ์ต้องมีการตั้งค่าแรงดันของหัวพิมพ์ไว้ 1.9 โดยประมาณ และรักษาอุณหภูมิห้องไว้ 20 องศาค่ะ เพื่อประสิทธิภาพของการพิมพ์ เมื่อการพิมพ์มีอาการสีเพี้ยนนะคะ จะมีการตั้งค่าความดันหัวพิมพ์ใหม่ค่ะ โดยการตั้งค่าจะเอาหมึกในหัวพิมพ์ออกก่อนค่ะ และเช็ดทำความสะอาดหัวพิมพ์ค่ะ และจะเริ่มพิมพ์ต่ออีกครั้ง ค่ะ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้ว เราจะเคลื่อนไวนิลลงมาเพื่อทำการเป่าให้แห้งก่อนตัดค่ะ ค่ะขั้นตอนในการทำต่อไปนะคะเราจะตัดขอบให้เหลือด้านละ10 เซนติเมตรค่ะโดยประมาณ หลังจากนั้นนะคะเราจะใช้กาวร้อนในการเย็บขอบเพื่อไม่ให้ขอบหลุดลุ่ยนะคะ บางโรงงานก็จะใช้วิธีเย็บค่ะ และเมื่อเก็บขอบครบทั้ง4ด้านนะคะ ก็จะทำการตอกหมุดค่ะโดยการใช้ค้อนและลิ่มในการเจาะค่ะจากนั้นก็ใช้เครื่องตอกหมุดค่ะให้ครบทั้ง4ด้านค่ะ ขั้นตอนการปิดเครื่องค่ะ เราจะกดปุ่มปิดทำงานค่ะ และปิดวาล์วสีไม่ให้สีไหลโดยการใช้คีมบิดปิดวาล์วค่ะ ค่ะขั้นตอนต่อมาก็คือการแช่หัวพิมพ์ค่ะ แผ่นซับหัวพิมพ์1แผ่นใช้ได้2วันค่ะ หลังจากนั้นเราจะใช้โซเว่นหยดลงไปบนแผ่นซับหมึกค่ะ ต่อให้ไม่ได้ใช้เครื่องพิมพ์ก็ตาม เราก็ต้องหยดโซเว่นเพื่อไม่ให้หัวพิมพ์แห้ง ต่อให้ไม่ใช้เครื่องพิมพ์ก็ตามเราก็ต้องหยดโซเว่นเพื่อไม่ให้หัวพิมพ์แห้งค่ะ และหลังจากนั้นก็ปิดฝาค่ะเป็นอันปิดเครื่องเรียบร้อยค่ะ